ไปเที่ยวในดินแดนมหัศจรรย์กันนะครับ ดินแดนมหัศจรรย์ที่พวกเรานั้นจะไปค้นหา คือแดนคณิตศาสตร์หรรษาพวกเราจะพาเข้าไปเที่ยวกัน ตัวเลขมีอยู่มากมายรวมทั้งเครื่องหมายบวกลบคูณหาร มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากัน คณิตศาสตร์นั้นง่ายนิดเดียวเอง เครื่องหมายบวก คือเพิ่มมากขึ้น เครื่องหมายลบ คือลดน้อยลง เพลิดเพลินไปกับตัวเลขทำให้เด็กๆสนุกสนาน จิตใจแจ่มใสเบิกบาน สนุกสนานในแดนมหัศจรรย์ เพลิดเพลินไปกับตัวเลขทำให้เด็กๆสนุกสนาน จิตใจแจ่มใสเบิกบาน สนุกสนานในแดนมหัศจรรย์
เฮ้ย เซ็งจัง แพ้ทุกทีเลย เกมอะไรก็ไม่รู้ ยากชะมัด เล่นทุกที แพ้ทุกทีเลย
ดุกดิกก็ใจเย็นๆสิ เกมฉันคือใครช่วยบอกทีไม่ยากหรอก ถ้าเราสามารถแยกรูปต่างๆที่เกมให้มา และนำมาเรียงต่อกันให้ถูก ก็จะทำให้เราได้คะแนนอยู่เรื่อยๆ แต่นี่ดูสิ ดุกดิกเรียงอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นตรงกันเลย ก็เลยแพ้ตลอดนะสิ
ก็มันงงนี่ครับด็อกเตอร์ ดูสิ ก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นเลยอะ
เหมือนกันที่ไหน สังเกตดูดีๆนะ รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยม ส่วนรูปนี้คือรูปสามเหลี่ยม และเนี่ยก็คือรูปวงกลม รูปเหล่านี้เขาเรียกว่า รูปเรขาคณิต
รูปเลขาคณิต เอ๊ะนอกจากรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม และรูปวงกลมแล้ว ยังมีรูปอื่นอีกหรือเปล่าครับ
ยังมีอีกตั้งเยอะแยะนะ พูดถึงรูปเรขาคณิตทำให้ด็อกเตอร์นึกถึงการผจญภัยของเจ้าชายมังกรน้อยกับเมืองโยกเย่ขึ้นมาได้
เรื่องราวเป็นยังไงอะครับด็อกเตอร์ช่วยเล่าให้ฟังบ้างสิ เพื่อนๆทางบ้านล่ะอยากฟังเรื่องราวการผจญภัยของเจ้าชายมังกรน้อยกันหรือเปล่าใครอยากฟังยกมือขึ้น ด็อกเตอร์ครับเพื่อนๆเขาก็อยากฟังเหมือนดุกดิกเลยด็อกเตอร์เล่าให้ฟังนะครับ
ได้สิ เอาละ ทุกคนตั้งใจฟังกันให้ดีล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย
ในค่ำคืนที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม เจ้าชายมังกรน้อยและจิ้งหรีดทหารเอก แอบหนีออกมาเที่ยวในป่าและกำลังนอนหลับไหลอยู่บนต้นไม้อย่างมีความสุข แต่แล้วก็เกิดเสียงดังก๊อบแก๊บมาจากใต้ต้นไม้
ตื่นเถอะเจ้าชายมังกรน้อย ตื่น ตื่นเถอะ
ใครนะ่ะส่งเสียงรบกวนเวลานอนของเรา เจ้าชายรีบตื่นเถอะเราต้องการให้ท่านช่วยเหลือพวกเรา ตื่นแล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ ตอนนี้ที่เมืองโยกแยกได้ถูกยักษ์ใจร้ายครองเมืองและจับพวกเราเหล่ารูปเรขาคณิตขังเอาไว้ยังปราสาทร้างทำให้ตอนนี้เมืองโยกแยกน่ะกลายเป็นเมืองร้างและมีรูปร่างบิดเบี้ยวอีกด้วย อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราและจิ้งหรีดทหารเอกจะไปช่วยพวกเจ้าเอาละอย่ารอช้าเจ้าขึ้นมาเกาะบนหลังของข้าแล้วข้าจะพาบินไปยังเมืองโยกเยก เมืองโยกเยกเมืองแห่งเนี้ยมีแต่เรื่องแปลกๆแฮะมองดูแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูไม่ตรงไม่กลมไม่ได้รูปร่างและก็ขนาดก็เพราะว่าเป็นฝีมือของยักษ์ใจร้ายนี่เอง เราเจ้าชายมังกรน้อยเห็นอย่างนี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องช่วยเหลือ
ใช่เลยล่ะเจ้าชาย เห็นแบบนี้แล้วผู้กล้าอย่างพวกเราก็จะต้องช่วยเหลือ
ทางนี้เจ้าชายพวกรูปเลขาคณิตน่ะถูกขังอยู่ในห้องนี้ รีบเข้าไปช่วยพวกรูปเลขาคณิตกันเร็ว
ช่วยพาเราออกไปจากที่นี่ทีเถอะเราไม่อยากอยู่ที่นี่อีกแล้ว
ใช่ ในนี้ทั้งอับชื้นและน่ากลัว พวกเราอยากออกไปอยู่ข้างนอก
พวกท่านใจเย็นๆนะ เรามาช่วยแล้ว แล้วพวกเจ้าล่ะ ชื่ออะไรกันบ้าง
พวกเราชื่อว่าสี่เหลี่ยม เพราะว่ามีสี่ด้าน แล้วก็มีสี่มุม
พวกเรามีชื่อว่ารูปสามเหลี่ยม เพราะว่ามีสามด้านและมีสามมุม ส่วนฉันคือรูปห้าเหลี่ยม เพราะว่ามีห้าด้านและมีห้ามุม
ส่วนฉันคือ รูปหกเหลี่ยม ลองนับดูซิว่า พวกเรามีกี่เหลี่ยม และก็มีกี่มุม 1 2 3 4 5 6 มีหกมุมก็ต้องมีหกด้าน ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็คือ รูปหกเหลี่ยมใช่ไหมะ เก่งมากเลย นอกจากพวกเราแล้ว ก็ยังมีรูปวงกลมและรูปวงรีอีกด้วยนะ ใช่แล้วล่ะ เราคือรูปวงกลม รูปร่างกลมๆ ไม่มีมุมไม่มีด้าน เห็นเราได้บ่อยๆ ในตอนกลางคืน เพราะเราคือส่วนหนึ่งของดวงจันทร์
ส่วนเราคือรูปวงรี รูปร่างไม่กลมและไม่ยาวจนเกินไป เห็นเราได้บ่อยๆ เพราะเราคือส่วนหนึ่งของไข่ไก่ที่กินแล้วร่างกายแข็งแรง
ตอนเนี้ยข้าก็รู้จักกับพวกเจ้ากันหมดแล้ว อย่าเสียเวลาเลย เรารีบหนีออกจากที่นี่กันก่อนเถอะ
เอ๊ะเจ้าชายมังกรน้อย แล้วเราจะพาพวกเลขาคณิตหนีไปได้อย่างไรดีอะถ้าจะให้เกาะหลังเจ้าชายแล้วบินหนีออกไปก็คงจะลำบาก เพราะไปครั้งเดียวไม่หมดแน่
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะพ่นไฟทำให้กรงเหล็กละลาย ต่อจากนั้นพวกเจ้าก็ต่อตัวกันทำเป็นบันไดหนีลงไปจากหอคอยแห่งนี้
กูดไอเดียแล้วนะเจ้าชาย ถ้าจะต่อตัวกันให้มีความยาวพอที่จะหนีลงไปถึงด้านล่าง ก็จะต้องมีรูปเลขาคณิตมากๆ แต่ดูๆไปแล้วกำลังของพวกเจ้าคงไม่พอ พอสิ เพราะพวกเรายังสามารถเรียกพี่น้องของพวกเราออกมาได้อีก แบบนี้ไง เอ้า น้องๆรูปสี่เหลี่ยมออกมาเร็ว อย่ามัวแต่นอนหลับอยู่ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วจ้า ตื่นแล้วจ้า ตื่นแล้ว งั้นดีเลย เราก็จะใช้แบบรูปและความสัมพันธ์ของรูปเลขาคณิตเข้ามาช่วยจะทำให้การหนีครั้งนี้ง่ายขึ้นดีมาก นี่จ้ะดีดีจ้ะดีดี
เจ้าจิ้งหรีดนี่พูดแปลกๆอีกคนละ แบบรูปและความสัมพันธ์คืออะไร เราไม่เคยได้ยิน แล้วจะทำให้การหนีครั้งเนี้ยง่ายได้ยังไง
แบบรูปที่ข้าจะนำมาใช้เนี่ยก็คือแบบรูปเรขาคณิต เป็นการนำเอารูปเรขาคณิตหลายๆแบบหลายๆรูปมาต่อกัน โดยเริ่มจากให้รูปสี่เหลี่ยมยืนเป็นอันดับแรก ต่อไปก็ให้รูปสามเหลี่ยมยืนต่อเป็นลำดับที่สอง แล้วก็ให้รูปวงรียืนต่อเป็นรูปสุดท้าย เมื่อได้แบบรูปหนึ่งชุดอย่างนี้แล้ว ก็ให้ชุดแบบรูปชุดต่อไปเรียงต่อกันอีก ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม และก็รูปวงรี เอ้า ไหนลองเรียงกันอีกหนึ่งชุดดูสิ จะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม และก็รูปวงรี เห็นมาแค่นี้เอง เราก็ได้บันไดที่ยาวพอจะใช้หนีได้แล้ว ส่วนที่เหลือก็คือ รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม และก็รูปวงกลม ก็กลิ้งลงบันไดนี้นะ เอ้า จะเช้าอยู่ใหญ่ รีบกลิ้งหนีกันเร็วเข้า อ๋อแย่แล้วข้าได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาแต่ไกล จะต้องเป็นฝีเท้าของยักษ์ใจร้ายแน่ๆเลย พวกเราหาที่หลบกันเถอะ
พวกเราหาที่หลบเร็ว
ว้ายหลบเร็วๆหลบหลบ
เมื่อยักษ์เดินมาถึงปราสาทร้าง และมองเข้าไปยังห้องที่เคยขังรูปเรขาคณิต ก็พบว่าห้องถูกทำลาย และรูปเรขาคณิตทั้งหลายก็หายไป ยักษ์รู้สึกโกรธมาก จึงออกตามหาและมาพบกับรูปห้าเหลี่ยมที่กำลังหาที่ซ่อนอยู่
เจ้ารูปห้าเหลี่ยมเจ้าจะหนีข้าเหรอไม่มีทางหรอก น้อยแน่พวกเจ้ากล้าดียังไงถึงคิดจะหนีข้า
ปล่อยข้าไปเถอะนะ อย่าทำอะไรข้าเลย
คิดจะหนีเหรอไม่มีทางข้าจะฆ่าให้ตาย
ทำยังไงดีอะเจ้าชาย เราจะช่วยห้าเหลี่ยมยังไงดีอะ
นั่นน่ะสิ เพราะตอนเนี้ยไฟที่ตัวของข้าน่ะก็หมดแล้วด้วย ทำไงดีอะใครคิดออกช่วยบอกที ข้านึกออกแล้ว ทำยังไงเล่า ก็เจ้ารูปวงกลมน่ะสิ มีพี่น้องที่มีขนาดแตกต่างกัน คือขนาดใหญ่ กลาง และก็เล็ก เราก็เอามาเรียงกันทำเป็นอาวุธ แล้วก็ปาใส่เจ้ายักษ์ มาเรามาช่วยกัน อ้าวเจ้ารูปวงกลมปลุกน้องๆของเจ้าสิ ได้เลยจ้า อ้าว น้องๆรูปวงกลมจ้า ตื่นกันได้แล้วจ้า
ฮ่าฮ่าฮ่าตื่นแล้วจ้า
การที่จะใช้พวกเราเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพ พวกเจ้าจะต้องช่วยกันเรียงรูปวงกลมให้เป็นชุดๆ โดยเริ่มจากเรียงรูปวงกลมขนาดใหญ่ นั่นก็คือเรา ต่อไปก็คือ รูปวงกลมขนาดกลาง และรูปวงกลมขนาดเล็ก แบบเนี้ยเรียงให้ถูกต้อง ไม่อย่างนั้นจะปาไม่โดนยักษ์ใจร้ายนะจะบอกให้ อ้าว พวกเจ้ามาเริ่มเรียงกันได้แล้ว เรียงจากรูปวงกลมขนาดใหญ่ รูปวงกลมขนาดกลาง และก็รูปวงกลมขนาดเล็ก ต่อไปก็เรียงจากรูปวงกลมขนาดใหญ่ รูปวงกลมขนาดกลาง และก็ขนาดเล็ก แล้วต่อไปก็จะเป็นรูปวงกลมขนาดอะไรแล้วล่ะ ก็เริ่มจากรูปวงกลมขนาดใหญ่อีกครั้ง แล้วก็รูปวงกลมขนาดกลาง แล้วก็รูปวงกลมขนาดเล็ก
เอาละเรียงได้3ชุดแบบนี้เราก็จะได้อาวุธที่จะปาใส่ยักษ์ได้แล้ว เอาพวกเราช่วยกันเรียงให้ได้ในหลายชุดเลย แล้วก็ปาใส่ยักษ์ใจร้ายกัน
เย้ ปาใส่เลย
โอ้ยยอมแล้วยอมแล้วข้ายอมแพ้ข้าไปก่อนดีกว่า
ขอบใจพวกท่านมากนะ ที่มาช่วยพวกเรา ไม่เป็นไร หลังจากนี้ต่อไปพวกเจ้าก็จะได้กลับไปอยู่บ้านกันอย่างมีความสุขแล้วนะ
ข้าว่านะ เรารีบกลับกันเถอะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสว่างแล้ว และข้าก็รู้สึกง่วงนอนมากแล้วด้วย
ข้าดีใจจังเลย และแล้วความสวยงามของเมืองโยกเยกก็จะกลับคืนมาอีกครั้ง โอ้โห เจ้าชายมังกรน้อยเนี่ยเก่งจังเลยนะครับ ด็อกเตอร์ ช่วยรูปเรขาคณิตต่อสู้กับยักษ์ใจร้ายจนชนะ และยังทำให้เมืองโยกเยกกลับสู่สภาพเดิม และมีความสวยอีกครั้ง
เก่งจริงๆเลย ทีนี้ดุกดิกก็ได้รู้จักกับรูปเรขาคณิตกันแล้ว และยังได้เห็นแบบรูปและความสัมพันธ์ของรูปร่าง ตอนที่รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม และรูปวงรี เขาเรียงตัวกันทำเป็นบันได แล้วก็ยังได้เห็นแบบรูปและความสัมพันธ์ของขนาด ตอนที่รูปวงกลมหลายๆวงมาเรียงต่อกันเป็นชุดๆไปแล้ว ถ้าดุกดิกสังเกตให้ดีๆ ก็จะคล้ายๆกับเกมฉันคือใครช่วยบอกที ที่ดุกดิกเล่นอยู่นี่ไง ถ้าเราสังเกตให้ดีๆ ว่าแต่ละชุดจะมีรูปเรขาคณิตอะไร ชุดต่อไปจะเรียงเหมือนๆกัน นอกจากรูปเรขาคณิต รูปภาพ สี ขนาด แม้แต่จำนวนก็ยังสามารถนำมาหาแบบรูปของจำนวนได้อีกด้วยนะ เช่น 1 2 ช่องสี่เหลี่ยม 4 5 ช่องสี่เหลี่ยม 7 8 ถามว่าจำนวนที่หายไปคือจำนวนไหนบ้าง
1 2ช่องสี่เหลี่ยม 4 5ช่องสี่เหลี่ยมอีก เอ๊ะตัวเลขใดนะที่หายไป เพื่อนๆคนไหนรู้บ้างช่วยตอบให้ดุกดิกรู้บ้างสิจำนวนอะไรนะที่หายไป
ลองสังเกตดูให้ดีๆ โจทย์ข้อนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งจากแบบรูปของจำนวนที่กำหนดให้ จากตัวเลข1ไปยังตัวเลขที่2เป็นการเพิ่มทีละ1ต่อจากตัวเลข2ก็ต้องเป็นตัวเลข3ใช่ไหม3แล้วก็ต้องเป็นตัวเลข4เพิ่มอีก1ก็ต้องเป็น5เพิ่มอีก1ก็ต้องเป็น6แล้วก็7เพิ่มอีก1ก็เป็น8เห็นไหมว่าตัวเลขที่ขาดหายไปก็คือตัวเลข3และก็ตัวเลข6นั่นเอง
ไม่ยากแฮะ เพื่อนๆตอบกันได้ไหมครับใครตอบถูกอ้าวตบมือให้ตัวเองด้วย
นอกจากนี้แล้วบางครั้งเรายังสามารถนำตัวอักษรเช่นกอไก่ขอไข่หรือ A B C มาหาความสัมพันธ์ได้อีกด้วยนะเราเรียกว่าแบบรูปและความสัมพันธ์ของจำนวนและตัวอักษรเช่นรอเรือ 10 ลอลิง 20 วอแหวน 30 สอศาลา 40 แล้วก็ช่องว่าง ดุกดิกและเด็กๆลองหาแบบรูปและความสัมพันธ์ของจำนวนและตัวอักษรข้อนี้สิ
ยากจังเลยครับด็อกเตอร์ช่วยใบ้ให้นิดนึงสิครับ
ก็ได้นิดหนึ่งนะ ดุกดิกลองดูตัวอักษรตัวแรกสิคือตัวอะไร
รอเรือครับ
ต่อจากรอเรือก็เป็นลอลิงแล้วก็วอแหวนสอศาลาต่อไปก็ต้องเป็น A เป็นตัวอะไรนะ ไหนดุกดิกตอบสิ
สอฤาษีใช่มา
ใช่แล้วละจากนั้นก็มาดูที่จำนวนตัวเลขนะเริ่มจากตัวเลข10ไปยังตัวเลข20เป็นการเพิ่มทีละ10ใช่ไหม จาก10ก็เป็น20 30 40และก็จะต้องเป็น
50ใช่ไหมครับด็อกเตอร์
ใช่แล้วล่ะต่อจาก40ก็เป็น50ดังนั้นคำตอบในช่องว่างนี้จะได้ว่าอย่างไรนะไหนดุกดิกลองตอบดูสิ
เอ๊คำตอบคืออะไรนะ เพื่อนๆทางบ้านรู้คำตอบกันหรือยังอะครับใครรู้แล้วยกมือขึ้นช่วยตอบดุกดิกทีสิ เอ๊คำตอบน่าจะเป็นสอฤาษี50ใช่ไหมครับด็อกเตอร์
ถูกต้องแล้วล่ะถ้าสังเกตดีๆก็จะทำให้เราทราบแบบรูปและความสัมพันธ์ของจำนวนตัวเลขหรือสิ่งของที่ขาดหายไป เมื่อดุกดิกเข้าใจดีแล้วด็อกเตอร์ว่านะเกมฉันคือใครช่วยบอกทีที่ดุกดิกกำลังเล่นอยู่เนี่ยดุกดิกก็สามารถเอาชนะได้
จริงด้วยสิขอบคุณนะครับด็อกเตอร์ที่ช่วยอธิบายให้ดุกดิกและเพื่อนๆทางบ้านได้รู้จักแบบรูปและความสัมพันธ์ของรูปเรขาคณิตและก็จำนวนตัวเลขและยังเล่าเรื่องการผจญภัยของเจ้าชายมังกรน้อยในเมืองโยกแยกอีกด้วย วันนี้ดุกดิกรู้สึกสนุกจังเลยแต่ตอนเนี้ยดุกดิกหมดเวลาเล่นเกมแล้วล่ะเพราะดุกดิกจะต้องทบทวนบทเรียนที่คุณครูได้สอนก่อนที่พรุ่งนี้จะไปโรงเรียน
ดีมากเลยดุกดิกที่รู้จักแบ่งเวลาเล่นแล้วก็เวลาทบทวนบทเรียนแบบนี้สิถึงจะเป็นเด็กดี เด็กๆทางบ้านก็เหมือนกันนะเล่นเสร็จแล้วก็จะต้องทบทวนหนังสือด้วยจะได้สอบได้คะแนนดีๆเอาไว้วันหลังด็อกเตอร์สนุกคิดจะมาเล่านิทานให้ฟังอีกนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละเนอะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย